การประเมินด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ สายงานบริหารสถานศึกษา ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. การวางแผนพัฒนาการศึกษา 1.1 การจัดทำแผนการศึกษา ตรวจสอบจากเอกสารหลักฐานแหล่งข้อมูล 1. แผนกลยุทธ์ มีการวิเคราะห์ SWOT ตามบริบทของสถานศึกษา กำหนดทิศทางในการพัฒนาสถานศึกษาที่มีความเชื่อมโยง สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ มาตรการและแนวทางในการพัฒนาคุณภาพ ที่สะท้อนความเป็นอัตลักษณ์ ความโดดเด่นของสถานศึกษา ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา 2. แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 5 ปี มีการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหา จากข้อมูลสารสนเทศที่เชื่อถือได้ มีมาตรการ แนวทาง โครงการ กิจกรรม กรอบการบริหารการเงิน งบประมาณ เป้าหมาย และผู้รับผิดชอบ สามารถนำไปใช้สู่การปฏิบัติได้อย่างชัดเจน ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา 3. แผนปฏิบัติการประจำปี ได้มาจากผู้รับผิดชอบงานเป็นผู้จัดทำโครงการ โดยผ่านกระบวนการพัฒนาร่วมกันของทุกภาคส่วน เริ่มตั้งแต่การวิเคราะห์ปัญหา แนวทางการพัฒนาสะท้อนวิสัยทัศน์ มีการประกาศค่าเป้าหมาย เพื่อนำมาใช้เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการที่สอดคล้องกับต้นสังกัด เชื่อมโยงในทิศทางการบริหารจัดการที่เป็นรูปธรรม มีเอกลักษณ์ เชื่อมโยงสัมพันธ์กับแผนกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการระยะ 5 ปี มีกิจกรรมนำไปสู่การปฏิบัติอย่างหลากหลาย มีผู้รับผิดชอบ ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมอย่างเห็นได้ชัด และผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา 1.2 ดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา มีการประชุมชี้แจง ทำความเข้าใจกับผู้เกี่ยวข้อง มีคำสั่งให้ผู้รับผิดชอบในการดำเนินการ มีการดำเนินงานตามโครงการ กิจกรรมที่สถานศึกษากำหนด ผู้บริหารและหัวหน้าฝ่ายงานที่ผู้บริหารแต่งตั้ง รวมให้การกำกับ นิเทศ ติดตาม ดูแล ช่วยเหลือ มีการสะท้อนคิดหลังการนิเทศ เพื่อปรับปรุงแผนงาน โครงการ กิจกรรมให้มีความเหมาะสมกับสถานการณ์ และบริบทที่เปลี่ยนไป มีการประเมินผลการดำเนินงานในระหว่างการปฏิบัติ และเมื่อเสร็จสิ้นโครงการ เพื่อนำผลที่ได้ไปพัฒนาต่อยอดในปีการศึกษาต่อไป เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาที่ต่อเนื่อง ยั่งยืน นำไปสู่วัฒนธรรมการทำงานขององค์กรที่เป็นระบบตรวจสอบได้ 2. การจัดโครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษา สถานศึกษามีการแบ่งงานออกเป็น 4 ฝ่าย โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา ศิษย์เก่า หน่วยงานต้นสังกัดให้การสนับสนุนและช่วยเหลือ มีการกระจายอำนาจโดยการแต่งตั้งนางมนทิตาคำปลิว ปฏิบัติหน้าที่รองผู้บริหารสถานศึกษา ฝ่ายวิชาการ และนายสุรไกรหมื่นแก้ว ปฏิบัติหน้าที่รองผู้บริหารสถานศึกษา ฝ่ายกิจการนักเรียน แต่งตั้งผู้รับผิดชอบตามภารกิจงานของสถานศึกษา มีการกำหนดบทบาทหน้าที่เป็นไปตามความรู้ ความสามารถ และความถนัดของแต่ละบุคคล มีการจัดสรรงบประมาณ ลงสู่การบริหารกิจการของสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่ายงาน โดยแบ่งเป็นแผนงานวิชาการ 60% แผนงานบริหารทั่วไปและบุคลากร 30% และงานตามนโยบาย 10% โดยจัดสรรเป็นรายโครงการที่สามารถนำไปถัวจ่ายในแต่ละกิจกรรมของแต่ละโครงการ มีระบบควบคุมภายในสถานศึกษา โดยให้ผู้รับผิดชอบโครงการหรือกิจกรรม ขออนุมัติจัดทำรายการให้ผู้บริหารอนุมัติ ฝ่ายการเงินและพัสดุเป็นผู้ดำเนินการ จัดหา จัดซื้อ จัดจ้างตามระเบียบกระทรวงการคลังพ.ศ. 2560 มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับพัสดุงานจ้าง ก่อนดำเนินการเบิกจ่ายให้แก่ผู้ขายหรือผู้จ้าง ในรอบ 6 เดือน มีการตรวจสอบการใช้เงินงบประมาณ เพื่อรายงานต้นทุนผลิตต่อหน่วยในระบบ e-budget สิ้นปีงบประมาณ มีการตรวจสอบระบบการเงินพัสดุและประเมินความเสี่ยงแต่ละด้าน เพื่อใช้ในการปรับปรุงพัฒนาในปีงบประมาณต่อไป และรายงานสตง.และต้นสังกัด 3. การบริหารวิชาการ 3.1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษามีหลักสูตรที่มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตร โดยมีองค์ประกอบครบถ้วน ถูกต้อง สมบูรณ์ คือ มีวิสัยทัศน์ จุดหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้างเวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวดำเนินการจัดการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผล มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีระบบการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตามและการประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง 3.2 การจัดกระบวนการเรียนรู้ ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเตรียมสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ตามที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย โดยมีร่องรอยหลักฐานของการวัดและนำผลไปปรับปรุง การพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งการเรียนรู้ทางการศึกษา สถานศึกษามีสารสนเทศ แผนปฏิบัติการและมีการระดมทุน เพื่อพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และมีการรายงานผลและนำผลมาปรับปรุง 3.4 การจัดทำระบบประกันคุณภาพการศึกษา โดยสถานศึกษามีการดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพภายในที่ระบุไว้ในคู่มือ มีการประเมินตนเอง และจัดทำรายงานการประเมินตนเอง SAR มีการเตรียมการเพื่อประเมินภายนอก มีการเผยแพร่ผลการประเมินคุณภาพ และนำผลการประเมินไปปรับปรุง 4. การบริหารงบประมาณ สถานศึกษามีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ จัดทำมาตรฐานภาระงานงบประมาณ มีการชี้แจงให้แก่ครูบุคลากรทางการศึกษาทราบ การมอบหมายงานให้รับผิดชอบโดยคำนึงถึงความรู้ความสามารถ และความต้องการของสถานศึกษา มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ใช้งบประมาณตรงตามกรอบและวัตถุประสงค์ ถูกต้องตามระเบียบ มีระบบควบคุมตรวจสอบภายใน รายงานการใช้งบประมาณเป็นปัจจุบัน มีการประเมินผลและนำผลไปปรับปรุง 5. การบริหารงานบุคคล 5.1 การจัดระบบบริหารงานบุคคล มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล สอดคล้องกับนโยบาย กฎระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์และวิธีการตามที่กคศ.และอกคศ.เขตพื้นที่การศึกษากำหนด และครอบคลุมความต้องการ อัตรากำลังและสาขาวิชาที่ต้องการ จัดทำมาตรฐานภาระงานบุคคล และชี้แจงให้แก่ครูบุคลากรทางการศึกษาทราบ มีการมอบหมายงานสอดคล้องกับความรู้ความสามารถ และความต้องการของสถานศึกษา มีระบบการประเมินผลการปฏิบัติงาน และมีการรายงานผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปปรับปรุง 5.2 การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษามีสารสนเทศ และแผนการปฏิบัติการเกี่ยวกับการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และแผนพัฒนารายบุคคล ตรงตามข้อมูลความจำเป็นของสถานศึกษา จัดสวัสดิการเพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจ เสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งเสริมให้เข้าศึกษา ฝึกอบรม ดูงาน ปฏิบัติงานวิจัยและพัฒนา ประชุม เผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงาน เพื่อเพิ่มความรู้และประสบการณ์ทำงาน ความก้าวหน้าในวิชาชีพ มีการติดตามประเมินผลการพัฒนา มีการรายงานผลการพัฒนาและนำผลไปปรับปรุง 6. การบริหารทั่วไป 6.1 การบริหารอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม การดำเนินงานบริหารทั่วไป ด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม จัดทำแผนในการพัฒนาอาคารสถานที่เพื่อขอรับงบประมาณ จากงบอุดหนุนของสถานศึกษาและเขตพื้นที่ ในกรณีที่ใช้เงินเป็นจำนวนมาก สถานศึกษาไม่อาจจัดหางบประมาณได้ จัดสรรงบประมาณของสถานศึกษาในการปรับปรุงภูมิทัศน์ ปรับปรุงรักษาอาคารสถานที่เพื่อให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัยและเพียงพอ 6.2 การบริหารกิจการนักเรียน สถานศึกษามีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการนักเรียน จัดทำมาตรฐานภาระงานกิจการนักเรียน และชี้แจงให้บุคลากรทราบ มีการมอบหมายงานให้บุคลากร มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง รับผิดชอบดำเนินการตามแผน และจัดกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการติดตามและประเมินผล และมีรายงานผลการดำเนินงาน และนำผลไปปรับปรุง 6.3 การบริหารงานธุรการ และงานสัมพันธ์ชุมชน สถานศึกษามีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารงานธุรการและงานสัมพันธ์ชุมชน จัดทำมาตรฐานภาระงานธุรการและงานสัมพันธ์ชุมชน โดยเน้นเป็นระบบที่ถูกต้อง สะดวกและทั่วถึง และชี้แจงให้บุคลากรทราบ มอบหมายงานโดยคำนึงถึงความรู้ความสามารถและความต้องการของสถานศึกษา ใช้สื่อ เครือข่ายและเทคโนโลยีเพื่องานธุรการ มีการจัดกิจกรรมสัมพันธ์ชุมชน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง มีการติดตามและประเมินผล และมีการรายงานผลและนำผลไปปรับปรุง 7. การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษา 7.1 การใช้นวัตกรรมการบริหารการศึกษา โดยสถานศึกษามีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับการใช้นวัตกรรมการบริหาร มีการสรรหาคณะทำงานที่มีประสิทธิภาพ รับผิดชอบการใช้นวัตกรรมการบริหาร และชี้แจงคณะทำงานเกี่ยวกับการใช้และเลือกใช้นวัตกรรมการบริหารที่เหมาะสม สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานการบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีผลการใช้เป็นที่ยอมรับของวงวิชาชีพบริหาร เช่น การได้รับเชิญให้นำเสนอเกี่ยวกับนวัตกรรมที่นำมาใช้ มีการติดตามประเมินผลการใช้และมีการรายงานผลการใช้เพื่อนำไปปรับปรุง 7.2 การคิดริเริ่มนวัตกรรมการบริหารการศึกษา มีการศึกษาองค์ความรู้เกี่ยวกับการสร้างนวัตกรรม การออกแบบนวัตกรรมการบริหารการศึกษา และชี้แจงครูและผู้เกี่ยวข้องให้ทราบ มีการทดลองใช้ มีการติดตามและประเมินผลการใช้ มีการรายงานผลการใช้และนำผลไปปรับปรุง มีการเผยแพร่และนวัตกรรมเป็นที่ยอมรับในวงวิชาชีพบริหาร ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองดังนี้ 1. ศึกษาต่อในระดับปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการสอน 2. ฝึกอบรมตามหลักสูตรผู้ประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา และหลักสูตรการบริหารสถานศึกษา จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยา ฝึกอบรมหลักสูตรของเขตพื้นที่ รวมจำนวน 6 ครั้งในปีการศึกษา 2565 3. ศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการศึกษา จำนวน 2 ครั้งในปีการศึกษา 2565 4. เป็นคณะทำงานในการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของเขตพื้นที่ จำนวน 4 ครั้งในปีการศึกษา 2565 5. ศึกษาค้นคว้าผลงานวิจัยจำนวน 3 เรื่อง กระบวนการบริหารแบบมีส่วนร่วม กระบวนการบริหารเชิงกลยุทธ์ กระบวนการบริหารจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 2. การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ 2.1 การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการ มีการประมวลความรู้เชิงวิชาการเป็นหมวดหมู่ โดยจัดทำเป็นเอกสารหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งรวบรวมจากผลการพัฒนาตนเองและจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่เชื่อถือได้ และมีการปรับปรุงเนื้อหาให้ทันสมัย 2.2 การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพ มีการประมวลความรู้ในวิชาชีพที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ งบประมาณ บุคลากร บริหารทั่วไป และกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นหมวดหมู่ โดยจัดทำเป็นเอกสารหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งรวบรวมจากผลการพัฒนาตนเอง และจากแหล่งความรู้ต่างๆที่เชื่อถือได้ และมีการปรับปรุงเนื้อหาสาระให้ทันสมัย 3. การนำความรู้และทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีการกำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการนำความรู้และทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำเป็นแนวทางหรือขั้นตอนการปฏิบัติ มีการประชุมวางแผนการนำความรู้หรือทักษะมาใช้ มีการปฏิบัติจริงตามแนวทางหรือขั้นตอนที่กำหนด มีการติดตามการประเมินผลตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนด มีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุงและเกิดผลดีเป็นแบบอย่างได้ 4. การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ มีการดำเนินการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพในลักษณะต่างๆ ดังนี้ 1. นำเสนอที่ประชุมระดับกลุ่มโรงเรียนปง1จำนวน 2 ครั้ง 2. จัดนิทรรศการแสดงผลงานในระดับเขตพื้นที่และระดับจังหวัดจำนวน 2 ครั้งต่อปี 3. นำเสนอใน Facebook ของตนเองและสถานศึกษาจำนวน 6 ครั้งต่อปี 4. เผยแพร่เป็นเอกสารของโรงเรียนของเขตพื้นที่และของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยา ปีการศึกษาละ 2 ฉบับ 5. เป็นวิทยากรระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัดจำนวน 3 ครั้งต่อปี